คารมเป็น ต่อรูปหล่อเป็นรองที่จริงเราดูว่า หน้าตาก็ไม่ค่อยสวยไม่หล่อนะแต่เวลาพูดไปปุ๊บเนี่ยสาวน้อยสาวใหญ่สาวไม้สาวอะไรติดหมดเลย เป็นไหมเป็นไหมวันนี้เราพูดอะไรไปเราก็รู้สึกว่าเราก็คนธรรมดาเราก็ไม่หล่อแต่ว่าเรามันพูดเก่งอ่ะเนี่ย คำวาจาเนี่ยมันทำให้แบบว่าคนเขาเชื่อหลงเชื่อที่จริงเราพูดเนี่ยหยอกหยอกเล่นเล่นเฉยๆเรารู้ว่าเขามีเจ้าของเจ้าของเอาไปมาเอ๊ะ เขาคิดว่าเรามีอะไรกับเขาเขาคิดว่าเราสนใจกับเขาเลยมาติดเราเลย นี่แหละบางทีเลข3เนี่ยระวังนะอย่าไป แวบแวบพูดอะไรส่อเสียดอะไรไปสักนิดสักหน่อยนะเสร็จเลยเดี๋ยวมีคนมาขอเป็นอะไรนะเกาะละมาเกาะมาชาเป็นชาวเกาะ
เสร็จ มายันเกาะ
มาเกาะแล้ว เราก็โอ้คนนั้นก็เนี่ยมันจะไปที่ไหนอีลุงตุงนางละเหนื่อยเลยนะเลข3เนี่ยรักสามเศร้านะ เราก็เหนื่อยไม่ใช่ว่าแค่ความรักแค่นั้นนะบางทีการงานอีกที่เราทำอีก มันจะเจอเนี่ยเป็นคล้ายๆสามเศร้าเนี่ยเราจะเป็นตัวกลางตัวที่เลข1กับเลข2เนี่ย เหมือนกับว่าจะเชื่อมโยงอ่ะเป็นสะพานอ่ะ นะเป็นสะพานให้เขาเหยียบผ่านสมมติเราจะเข้าไปเกาะตรงนั้นเป็นสะพาน เชื่อมต่อให้เขาอะไรนะเดินข้ามไปถึงฝั่งแต่พอเขาไปถึงฝั่งแล้วปั๊บเขาก็ถีบสะพานลงไปเฮ้ยทำไมเนี่ยทำไมคุณทำกับฉันได้เนี่ยแบบนั้นโอ้ยทำไมมันทรมานเหมือนกับเลข3เป็นไหมเป็นไหมใครเป็นไหม มีไหม บางทีเลข3เลยทำไงดี มันจะทำให้เหมือนกับแซนด์วิชอ่ะ ข้างนี้กับข้างนี้ใช่ไหมมันเป็นไส้อยู่ตรงกลางตรงนี้แหละ
อืม
จะทำให้ ตรงกลางเนี่ยมีรสชาติขึ้น ถ้าไม่มีตรงมีคนที่3ไม่อร่อย
ไม่มีเราไม่อร่อย
เราดูหนังน่ะหนังละครไทยนะน้ำเน่าที่สุดทำไมน้ำเน่า
อืม
มันจะเนี่ยคนนี้รักคนนี้คนนี้สามเศร้าเนี่ยมันมีอะไรมันไม่มีอะไรเลยเนี่ย
มีพระเอกนางเอกก็ต้องมีนางอิจฉา
ถ้าไม่มี ถ้าไม่ตัวอิจฉา นี่แหละเลข3เนี่ยมันจะเลยก็เป็นไปกินน้ำอะไรเขาเรียกว่ากินน้ำอะไรนะ
น้ำใต้ศอก
น้ำใต้ศอกน้ำใต้ศอกคนอื่นไปกินของเก่าเขา
รุ่นนี้ใต้
ไปกินของเบอร์2อ่ะเป็นคนเบอร์2ไม่เป็นเบอร์1ถ้า1นี่มันชอบ มือ1เบอร์2นี่ ฮะ
ก็ยังดีกว่าเบอร์สาม
เดี๋ยวเบอร์3 เบอร์3นี่เป็นแฟนเก็บเจ็บเจ็บเจ็บอะไรนี่ประมาณอะไรนะ
เก็บไว้
ฮะที่เป็นเพลงอะไรนะนัทกิตติสารนะเป็นแฟนเก็บนะ จะเป็นคนเก็บเขาบางทีไม่กล้านี่เยอะนะแต่มาเห็นนะบางทีสงสารเหมือนกันนะ
เยอะผู้หญิงเยอะ
เยอะมาเลข 3เนี่ยจะเป็นแฟนเก็บไม่กล้าออกเสนอตัว ต่อไป1 2 3 4อะไร
การนำพา
ฮะ
สัพพรา
เอาความศรัทธา เมื่อกี้พระพุทธแล้วก็กวนอิม แล้วเลข3นี่ กวนอิมเหมือนกันนะ กวนอิม ศาสตร์อันนี้กวนอิมนี่หมายถึง กวนอิม วิชาเนี่ยเขาเรียกว่าภาษาจีนว่ากวนอิมฝ่าเหมินนะวิชาถอดรหัสชีวิตทำไมถึงกวนอิมฝ่าเหมินอิมกวนอิมไปกวนเนี่ยไปว่า แปลว่าอะไรนะ พิจารณาอิงนี่แปลว่าเสียง อิงกวนอิมกวนอิมเนี่ยเขาเรียกว่าเนี่ยอาตมาตอนที่จะมานั่งเรียนเนี่ยอาตมาเห็นครูอาจารย์อาตมาเนี่ยนั่งคุยตั้งแต่9 โมงยันถึงประมาณ3 ทุ่ม แกยืนตลอดเลยนั่งก็แทบน้อยมากแล้วกลางวันนะพวกเราพักกันข้าวแกก็มากินตอนเย็นก็บางทีก็มากินจิบจิบน้ำอาตมาถามว่ามา6 โมงเนี่ยมาถามว่าเอ๊ะอาจารย์ไม่เหนื่อยนะคุณพูดทั้งวันนะไม่เหนื่อยทำไมไม่เหนื่อยอ่ะ แกว่ามีคนส่งคลื่นมาแล้วยืมปากแกมาพูด แต่มันไงว่าไม่มีเพดานใครจะมาพูดนะไม่เห็นใครพูดครูนี่โม้น่าดูเลย ตอนหลังเนี่ยอาตมาก็เริ่มละเริ่มมันสอนรหัสชีวิตเวลาภาษาจีนก็ดีภาษาไทยก็ดีภาษาอังกฤษก็อาตมาก็พูดมาเก่งนะแต่เวลาไม่รู้ไปเจอภาษาฝรั่งไปเจอฝรั่งเนี่ยบางทีนั่งถอดรหัสอาตมาพูดก็ยังไม่เข้าใจ อาตมาสอนให้คนเวียดนามนะใช้ภาษาอังกฤษแต่มันก็พูดยังไม่เข้าใจแต่ไม่รู้เขาเข้าใจยังไงเนี่ยเลข3เนี่ยอาตมาตอนหลังเนี่ยอาตมาเลยว่ามันสามารถคอนแทคกับอะไรนะเบื้องบนเนี่ยเหมือนกับเจ้าแม่กวนอิมหรือว่าองค์ไหนเนี่ยองค์ข้างบนเนี่ยส่งขึ้นมาให้ พูดนะพูดนะบางทีพูดลืมไปเลยนะไม่รู้เวลาลืมเวลากินอะไรนะคือว่ามาเหมือนกับเขามาใช้ยืมปาก เลยตอนหลังนี่
อันนี้แหละ
มีความรู้สึกกับอาจารย์ตอนที่นั่งเรียนเหมือนกันอ๋ออาจารย์เองตอนหลังท่านเลยอยากจะแบ่งปันให้คนอื่นอยากจะบอกให้คนอื่นอยากจะนี่เนี่ยมันมีเหมือนกับใครมายืมปากเราใช้เราเป็นตัวสื่อแล้วก็จะเจอปัญหามากที่สุดเราจะเจอคนอะไรนะ เนี่ยเรียนสมมติว่าอนุบาลก็เป็นเด็กอนุบาล
หลับ ได้ไหม
ด็อกเตอร์ก็เป็นด็อกเตอร์แต่คนที่เลข3เนี่ยถ้าจะเจอสอนคนเนี่ยจะมีทั้ง3ลำดับปุถุชน อรหันต์โพธิสัตว์หรือว่าคนอะไรนะคนไม่รู้หนังสือ คนด็อกเตอร์หรือว่าอะไรมันจะมีแบบว่าทุกระดับอยู่ในห้องเดียวกัน คนทั้งคนโง่คนฉลาดคน ปานกลางหรือว่าเด็กวัยกลางคนคนแก่มันอยู่ระดับเดียวกันไปที่ไหนเราก็จะเจอทั้ง3เนี่ยแล้วก็เลข3เนี่ยพยายาม เขาเรียกว่าต่อไปหลังจากที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยระยะแรกพูดไม่เก่งตอนหลังเนี่ยการพูดธรรมะก็ดีการพูดอะไรก็ดีเนี่ยไม่มีอุปสรรคนะ เราไปดูรหัสอาตมาตอนหลังไปดูว่า ภิกษุณีที่เจิ้นเหยียนฝ่าซือและที่เป็นสร้างโรงพยาบาลใหญ่ที่สุดเนี่ยอาตมาเป็นไอดอลอาตมาเหมือนกันตอนมาหลังเอ๊ะอาตมาก็ตกใจนะรหัสท่านกับรหัสอาตมาเหมือนกันเลย โอ้เวลาท่านพูดเสียงนิ่มมากเลยนะ เป็น เจ้าสำนักสื่อจี้ที่เป็นภิกษุณีเสียงนิ่มมากไฟไพเราะมากมีทีวีเป็นของตัวเองต้าอ้ายนะ DTV หรือว่าอะไรเนี่ย
เนี่ยเขาไม่พูด
ที่ฝางก็มีอันนั้นนะ ก็คุยกับการพูดการจาเนี่ยไม่มีปัญหาไม่ติดขัดนะ โอเค ต่อไปเลข3มีอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยนะ
เลขสี่
ต่อไปเลข4เลข4เลข3นี่คุยเยอะเพราะมีเยอะรอบนี้มีเยอะคุยกันเยอะหน่อยอาตมาก็
อาจจะเลขสามเยอะ
รู้เลย อาตมามีเลข3เยอะอาตมาเลยคุยเยอะ เดี๋ยวเขาพักเบรก2 นาทีเดี๋ยวจะมีแนะนำแขกผู้มีเกียรตินะมาช่วยทำโรงครัวเรามาตั้งแต่รอบที่แล้วละรอบนี้ก็มารอบที่แล้วรอบที่แล้วก็มารอบนี้ก็มานะดีโชคดีที่รอบเนี้ยได้ อะไรนะได้มีแม่ครัวมาทำอาหารให้เราด้วยรอบแล้วนี่เป็นผู้ช่วยรอบนี้ไปเลยเป็นแม่ครัวใหญ่เลยเพราะว่าพ่อครัวไม่อยู่นะพ่อครัวหนีมาเรียนแล้วก็อะไรนะแม่ครัวเลยพา ลูกครัวลุยกันเองเลย เอาเขาเชิญหน่อยเขาเชิญมาแนะนำตัวหน่อย พอดีเขาต้องเก็บภาพเก็บอะไรนะเก็บส่งงานด้วยนะคณะทีมงานแพทย์จิตอาสา เขาว่าจะมาขอเก็บภาพอาตมาหน่อยเดี๋ยวจะได้กลับบ้านนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ นี่อันนี้ไวนิลนี่ยังไม่ได้เคยถ่ายรูปนะเนี่ย เดี๋ยวอาตมาขอถ่ายรูปนะตรงไวนิลเนี่ย ตรงมุมเนี่ย อ่ะ อันนี้เขาจับไมค์คุยไม่เก่งหรอกเรารู้ละแต่ไมค์เนี่ยถ้าจะมาไม่ตีระฆังเขาก็ไม่วาง อะไรโอ้ยแนะนำว่ามาขึ้นมาเลยตรงมาตรงเพศหน่อยมันจะได้งามนี่มันจะเห็นวิวนี่ โอ้ลืมเอาโลโก้แพทย์อาสามาใส่ตัวเลย รอบหน้าเดี๋ยวแปะสติ๊กเกอร์มาติ
วันพุธก็ได้หรอค่ะ
ฮะ
วันพุธก็ได้หรอ
เดี๋ยวมันพูดได้เอาวันเนี้ยกัน
ค่ะ สวัสดีแห่งครั้งนะคะ คนเก่าก็ดี คนใหม่ก็ดีค่ะ แล้วก็ ขอแนะนำตัวนะคะ พัตติยา เวชยุทธิรันค่ะ เป็น ประธานแพทย์อาสาจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ 77 จังหวัดศูนย์ประสานงาน แล้วก็ เป็นคณะทำงานด้วยค่ะ แล้วก็ต้องดำเนินการต่อไป เพราะว่า เดี๋ยวจะมาจัดอบรมณที่นี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรอบต่อไปอ่ะขอเรียนเชิญ ลูกศิษย์ลูกหาคนใหม่เนาะที่ของพระอาจารย์นะคะ มาเป็นแพทย์อาสาด้วยกันนะคะ จะได้มาช่วยงานพระอาจารย์ในการจัดอบรมทุกๆครั้ง การเรียนรหัสหรือว่าจัดกระดูกมันจะได้แตกฉานยิ่งๆขึ้นไปนะเจ้า ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
แนะนำชื่อได้ก็ได้ นี่คนใหม่ไหมคนเพิ่งมาใช่ไหม
อันนี้คนใหม่ค่ะนี่รุ่นใหม่
คนใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปารณีพิริยาพรคณะปณิตนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาเรียนกับพระอาจารย์นะคะ พวกเราก็เป็นจิตอาสา ก็เต็มใจที่จะมา take care ดูแลทุกท่าน อย่างดีที่สุด หากขาดตกบกพร่องอะไรทำอะไรไม่ถูกอกถูกใจ กับข้าวไม่อร่อย เค็มไปหวานไป ขออภัยนะคะ
ไม่ใช่ว่าเค็มไปหวานไปพรุ่งนี้ทำเองก็แล้วกัน
ค่ะ ชื่อประภาดามาสิริค่ะ เป็นแพทย์อาสาของอำเภอดอยสะเก็ดค่ะ
กราบนมัสการ
คนอีกเลย
ฮะซีเรียสอ่ะ
ท่านอาจารย์แล้วก็กราบสวัสดี
คนหนุ่มๆคนไปใกล้ๆกันนะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
ไป
แล้วก็ ข้าพเจ้านางสาวจิรวรรณไทยใหม่ค่ะ เป็นแพทย์อาสา
โอ้คำไตได้เลย
รุ่น 4นะคะ
จำใจก่อนนะเนาะ ส่งภาษาไทย
ยินดีที่ได้รู้จักแล้วก็
ดูเป็น
ในส่วนของพระอาจารย์แล้วก็ในส่วนของการนวดดูแลด้านสุขภาพ ต่างๆ ถ้าเกิดมีปัญหาแล้วก็ถามเรียนถามสมาชิกได้นะคะปวดเมื่อยอะไรก็เรียนถามได้นะคะ <laughs> ว่าจบด้านการนวดอะไรกันมาด้วยนะคะค่ะกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ
น้องคนไตอู้ไตหน่อยอะ
อ๋อ
คนสหาน้องคนไตมีไหน
เอามาเจอแม่ละเจอแล้วเจอ
อ๋อ ไม่สูงค่ะไม่สูงค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับอันสำหรับท่านสมาชิกทุกคนนะเจ้า ปกติก็เป็นคนเมืองนะเจ้าวันนี้ได้หลายภาษาเนาะเจ้าเนาะอาหารถ้าหากบ่ถูกต้องถ้ามัน บ่ลามมาอย่างเกินไปก็ขอ ได้รับความติชมเนาะเกมไปหวานไปก็ขอให้ ติชมได้นะคะ พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขนะคะ ขอบพระคุณค่ะยินหลีนำนำยินหลีนำนำ
โอเคสาธุ
ค่ะ ถ้าใคร ให้ตัดผมก็เอิ้นไดเนอร์ช่างเสริมสวยมาเองค่ะ professional มาเองนะคะ
แล้วเครื่องมือติดรถก่อนเนี่ย
เอามาตลอดค่ะทุกวันเจ้าจะตัดผมหรือว่าจะนวดเท้านวดคอบ่าไหล่เชิญค่ะ
อ๋อการรถอ๋อได้
มีปัญหาด้านสุขภาพก็ปรึกษาได้นะคะ
ถ้าอะไรนะ ตัดผมกับอาตมาเนี่ยอดกินเลยเนี่ยอาตมาเพิ่งบอกช้าไปอาตมาเพิ่งโกนเมื่อวานเนี่ยถ้าไม่งั้นอาตมาก็จะตัดรองทรงซะหน่อยไง <laughs> โอเคขอบคุณมากๆเลยสาธุ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวใครผมยาวๆเนี่ยเดี๋ยวไปตัดได้นะเดี๋ยวพักเบรกเนี่ยนะ เราจะนั่งเรียนต่อ